අරගෙන
อ่า อันนั้นก็ถือว่า
නැවුම් තනකොළ ආදිය කන්න දීලා
เป็น สิ่งสำคัญ
මේ එළදෙන්නු දාහකින් කිරි දොවනවා.
นี่เป็นชาวพุทธ
කිරි දොවලා ඒ දොවන කිරි
ศรีลังกา
එතනින් තෝරාගත්ත එළදෙන්නු පන්සීයකට දෙනවා.
ที่มา มีความ
ඊට පස්සේ ඒ එළදෙන්නු පන්සීයකින් කිරි දොවලා
ศรัทธา ในพระรัตนตรัย และมี ความ
එතනින් තෝරාගත්ත දෙන්නු
ยิ่งใหญ่ใน
දෙසිය පනහකට දෙනවා.
ความเป็น
ඒ දෙසිය පනහකින් දොවලා එකසිය විසිපහකට දෙනවා.
พุทธะ ความที่
ඒ එකසිය විසිපහෙන් දොවලා
ได้ รับ ที่มีความ
හැටකට දෙනවා.
เป็นสำคัญที่
හැටෙන් දොවලා තිහකට දෙනවා.
พระรัตนตรัย
තිහෙන් පහළොවකට දෙනවා.
เผยแผ่ไป
පහළොවෙන්
ศรีลังกาก็จะมีพระเขี้ยวแก้ว
හතකට දෙනවා. අවසාන එළදෙන්නු හත් දෙනාගේ
ก็ที่ เรา
කිරි කියලා කියන්නේ
ได้รับ
උපරිම
ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ
උක්කු කිරි.
ให้เราได้
නැවුම් කිරි, පිරිසිදු කිරි, උකු කිරි.
มีภูมิใจ
මම මෙන්න කිරි නැවුම් කිරි වලින් තමයි
ภูมิใจ ได้
කිරි ආහාර දාන සකස් කරන්නේ.
เกิดมาเป็นมนุษย์
සමහර වෙලාවට කිරි ආහාර දානේ
ได้ มาพบพุทธศาสนาแล้วก็ยังได้
සුදු සමනල වලින් බොහොම පිරිසිදුවට සකස් කරපු දානයක්.
รับ ธรรมะมา
දෙවිවරු වහසේ දියංගන වෙන
ปฏิบัติ ให้เข้าใจ
දානක ආරක්ෂාවට පුළුවන්.
ใน ส่วนที่
ඒ වගේම දෙවියන්ගේ දීර්ඝ අවුරුද්ද මේ දාන
มี ในส่วนที่
කලාතුරකින් සිනමත් කරන දානයක්
เราก็ถือว่ายังมีบุญ มีบุญแต่ว่ามันยังไม่ได้ ก็เรียกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากแต่ก็สั่งสมบุญไว้ การเหมือนเราตักน้ำใส่ตุ่ม ตักไปเรื่อยๆเดี๋ยวตุ่มมันก็เต็ม บุญก็เต็ม ก็สามารถที่จะได้รับสักวันหนึ่งก็จะบริบูรณ์สมบูรณ์ได้ดังนั้นก็ควรที่เราควรที่จะทำแล้วก็ทำให้มันเป็นนิสัยสั่งสมสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลไว้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่เราจะได้รับ ดังนั้นก็สถูปบ้านนางสุชาดานี้ก็ถือว่าเป็นสถูปใหญ่พอสมควรที่ชาวบ้านอุรุเวลาเสนานิคม เขาก็อยู่กันแบบเรียบง่ายอยู่แบบเรียบง่ายอยู่แบบสบายสบายนั่นก็ทุกท่านก็จงภูมิใจแล้วก็ตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติให้รู้ชัดความเป็นจริงในธรรมะ เกิดในภพใดก็จะไม่อดไม่อยาก ไม่ทุกข์ไม่ยาก อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปทำสิ่งที่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือว่าสิ่งที่มันไม่ถูกต้องให้ทำแต่สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ สมควรอันนี้ก็เป็น ส่วนสำคัญที่ เราได้มา สัมผัสมาเห็น บางท่านก็มี บุญวาสนาแต่บางท่านก็ มีบุญแต่ว่า มันก็ ทรัพย์ บางทีมีทรัพย์มากก็มาไม่ได้ ร่างกายไม่พร้อมศรัทธาไม่พร้อม เวลาไม่พร้อมมันก็เป็น เหตุเป็นปัจจัยหลายๆอย่าง นั่นก็ ถ้าใครได้ดูวิดีโอนี้ก็
อ่าใครยังไม่บันทึกภาพเป็นการส่วนตัวหรือว่าบันทึกกันแล้ว
อนุโมทนา อนุโมทนาแล้วก็ ไป
ถ้าเรียบร้อยแล้วก็
ประพฤติปฏิบัติ ก็จะได้รับ
เราจะได้เคลื่อนไปยังที่อีกจุดหนึ่ง
ใน ในส่วนสำคัญที่ ให้เราได้ รับ ความเป็น พุทธะ ธาตุแท้ของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ในความเป็น พุทธบุตรพุทธบิดาพุทธ กุลธิดาที่ควรที่จะได้ รับในส่วนที่ พอจะได้พอจะ สัมผัส ดังนั้นก็เมื่อเรายังมีลมหายใจก็ถือว่าเรายัง เป็นผู้มีบุญถ้าเราหมด ลมหายใจแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ หมดบุญอันนี้ก็ เป็นส่วนที่ สำคัญ อันนั้นก็ฝากไว้ทุกท่านให้ตั้งจิตตั้งใจ สร้าง ให้มีพระพุทธมีพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในดวงจิตดวงใจของทุกท่าน ทุกคน